เออ อีแดง
ว่า
กูกับมึงมาเช่าหอพักที่นี่เหรอ
กูบอกกูย้ำมึงไปกี่รอบฮะ
เออ หนึ่ง สอง เออ เท่าไหร่
เออ ช่างแม่งเถอะเรื่องเลขน่ะ กุญแจล่ะ เอามาดิ
กุญแจอะไร
หมายความว่าไงว่ากุญแจอะไร มึงเอาออกมาซะดีๆเลยนะ
กุญแจอะไรกูยังไม่รู้เลย
กูบอกให้เอาออกมา
กูบอกว่ากูไม่รู้ไง
เร็วๆเข้า
กูไม่รู้
รู้ไหมว่าค่าเช่าค่ากุญแจกูเนี่ยมันเท่าไหร่
เออ หนึ่ง สอง โอ้
20 บาทกับการขายต่อ
ย
ขายกะหรี่ปั๊บ เออ ขายกะหรี่ปั๊บ
เออ มึงขายตัว
เงียบๆ อย่าพูด ก็จะไม่ซัดวายเขา เออ แล้วว่าแต่กูจะเปิดประตูไงวะ
มึงอะถอยไปเลย กูทำเอง ก๊อกก๊อกก๊อก ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ไม่มีเหรอ
เชี่ยต้นตาล มึงเปิดประตูทำไม
กูมีความคิดดีกว่านี้ไหมล่ะ
แล้วกูจะซ่อมประตูยังไงล่ะเนี่ย ตังค์กูก็ไม่มี
น่ะ น่ะ ไว้ใจกูได้เลย กูซ่อมได้สบายๆ
มึงเป็น Bob the Builder เหรอสัตว์
พูดมากจะตบฟันร่วงเลย
จ้ะ พ่อคนเก่ง
แค่นี้ก็เสร็จละ
งั้นมาสำรวจห้องกัน ห้องหรูหราเราละอยู่
อุ๊ปส์